กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive ครับ โดยคลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปทีมตีแกน raid boss ไคเทนเจอร์ในเมืองนะครับ ที่จะมาวันที่ 16 มกราคมนี้นะครับ โดยรูปแบบการนำเสนอวันนี้เราจะขอเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับนะ โดยเราจะแนะนำเป็นแบบครบปาร์ตี้เลย แล้วก็จะเป็นลักษณะประเภทขาดตัวละครตัวไหนนะครับผมนะก็จะมีแนะนำตัวอื่นมาแทนในส่วนของตำแหน่งนั้นๆนะครับ หากชอบหรือมีการติในส่วนนี้ครับผมหรือต้องการจะเพิ่มเติมข้อมูลในส่วนไหนก็สามารถแนะนำมาเพิ่มเติมได้เลยครับ แต่อย่าลืมในส่วนของผู้บริการเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับ งั้นมาเริ่มกันเลยครับผมในส่วนของทีมแรกครับ ผมขอเป็นทีมสีฟ้าก่อนเลยครับ โดยที่สีฟ้าครับผมก็จะมี top team นะครับผมดังต่อไปนี้เลยครับ โดย top team นะครับผมนะก็คือแถวบนสุดเลยก็จะมีซุคุโยะเชรุโนนะครับผมและก็ตัวของคายาโกะปีใหม่ และก็ตัวของอาริสเมดครับผมและก็ special support ครับผมก็จะเป็นตัวของอาโกะกับ ฮิมารินะครับแถวบนนะครับผมนะคือแถวที่เรียกว่าเป็น top meta เลยหลักๆเลยซุคุโยะเนี่ยเราใช้แค่ 3 ดาวก็พอนะครับผมนะถ้าเกิดใครที่ลงความยากดับ insane แต่ของนะครับผมนะต้องสุดนะครับผมนะก็คือเป็นของ tier 8นะครับผมใส่ของ tier 8ครบสุดครับแล้วก็ skill เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้ skill อะไรเยอะแยะนะ EX skill ไม่ต้องสุดก็ได้ครับผมในส่วนของตัวซุคุโยะนะแค่ 3 ดาวก็เล่นได้แล้ว แต่ที่สำคัญจริงๆก็คือ skill ลดพลังป้องกันของซุคุโยะอันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับเชโรโน่ครับผมหน้าที่หลักๆมีแค่เอามาเร่งค่าคอร์สนะครับนะคายาโกะครับหน้าที่ buff damage ให้กับตัวของอาริสนะครับผมนะและแน่นอนครับผมว่าที่เหลือเราก็ทำอาริส full buff ครับผมนะอาโกะฮิมาริอาริสยิงเป็นการจบในส่วนของ damage นะครับอันนี้คือในส่วนของ top team นะครับ ใครที่ไม่มีสุคุโยะนะครับผมนะเรามาดูในส่วนของทีม A ได้เลย คนที่สามารถแทนสุคุโยะได้ครับผมนะก็จะมีตัว top เลยครับผมก็คือฮารุกะนะครับผมเรามาก็เป็นเอมิแล้วก็สุดท้ายครับผมก็จะเป็นตัวของมิเนะนะครับใครไม่มีสุคุโยะก็สามารถเอาตัวละคร 3 ตัวนี้แทนได้ ส่วนเชโรโน่นะครับผมนะเชโรโน่เนี่ยหลักๆก็คือตัวเลขค่าคอถ้าเกิดใครไม่มีนะครับเราก็อาจจะใช้ตัวของมุสกิปีใหม่นะครับนะหรือไม่ก็ตัวลดเกาะครับผมอาซุสะหรือจะเป็นโฮชิโนะซัมเมอร์ครับออกมาเร่งค่าคอร์สอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน นะแล้วก็คนที่สามารถแทนในส่วนของตัว คายาโกะปีใหม่นะครับผมนะก็อิซึนะเนี่ยคิดว่าน่าจะทน damage ได้ถึงระดับหนึ่งนะเพราะว่าไคเทนเจอร์เนี่ยเขาโจมตีเป็นกระสุนแดงนะครับผมนะไอ้กระสุนเหลืองนะครับผมนะซึ่งจะตีอิซึนะค่อนข้างจะถือว่า ทนได้ถึงระดับหนึ่งเลย แต่ตรงนี้นะก็ระวังอิซึนะเน่าด้วยละกันนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นอิซึนะซัมครับ หน้าที่ในเรื่องของการลดต้านคีนะครับผม แล้วก็ยังได้เรื่องของการทำ damage ที่โอเคด้วย แล้วก็สุดท้ายก็เป็นตัวของชินุสึออเซนครับผมนะ buff speed อันนี้ก็ถือว่าพอทนได้ครับ ทีนี้มาพูดในส่วนของตัว damage กันบ้างนะครับ damage top สุดแน่นอนครับผมนะก็คือตัวของอาริสลองมาก็จะเป็นวากาโมนะครับผมฮารุนะนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเป็นมิกะถามว่ามิกะพอยิงได้ไหมเอาจริงก็ต้องบอกว่าพอยิงได้นะ แต่ว่า ยังไงก็เป็นสีเหลืองครับผมนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเลือกตัวอื่นจะเป็นอะไรที่ work กว่านะครับนะ ส่วนตัวละคร support รองมานะครับผมนะก็จะมีตัวของโคทามะนะครับผมฟูกะอิโรฮะนะครับผมนะแล้วก็ตัวของอายเนะบันนี่นะครับนะก็ลองดูกันละกัน ทางนี้ระวังด้วยนะครับผมในส่วนของตัวละครถ้าเกิดเข้า phase 2และไคเทนเจอร์มีการกางโล่ขึ้นมาก็อาจจะเรียกว่าคงต้องรีทิ้งกันได้เลย เพราะว่าสังเกตเลยครับผมสีฟ้าเนี่ยจะมีตัวละครที่ฮิต โจมตีฮิตนะครับผมนะค่อนข้างจะแทบไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเจอ phase 2และไคเทนเจอร์กางโล่เนี่ยเรียกว่าพวกเราคงจะลำบากแน่นอนในเรื่องของการยิงโล่ให้แตก ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาในส่วนของโล่นะครับผมนะก็ลองเปลี่ยนเป็นตัวละครตัวอื่นเอาก็ได้นะครับเพิ่มเติมนั้นโล่ของไคเทนเจอร์เนี่ยเขาจะนับฮิตนะครับผมนะจาก EX Skill เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใช้ในส่วนของ EX Skill เพื่อยิงมันจะไม่แตกนะครับนะ แต่พูดตรงว่า damage เนี่ยยอมรับว่ามากพอครับผมเนี่ยที่จะเก็บไคเทนเจอร์ได้อย่างไวมาก ก็เรียกว่าไคเทนเจอร์เนี่ยอาจไม่ต้องกางโล่ก็แตกแล้วก็ได้นะครับอ่ะโอเคในส่วนของทีมฟ้านะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปครับผมนะเราไปดูในส่วนของทีมสีเหลืองกันบ้างนะครับ ทีมสีเหลือง top team นะครับผมก็จะเป็นนี้เลยครับ มีมิกะนะครับผมนะมิกะเชลโนคาซุสะนะครับผมนะอุ้ยนะครับผมแล้วก็อาโกะกับฮิมาริครับ อันนี้คือ top team ของสีเหลืองนะ มิกะทำหน้าที่ครับผมเป็นทั้งแท้งและก็เป็นทั้ง damage ในเวลาเดียวกัน อุ้ยนะครับผมนะทำหน้าที่ในเรื่องของการลดค่า cost มิกะและก็ฮิมาริอาโกะครับผมก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการทำ full buff เชโนก็มีหน้าที่ในเรื่องของการเร่งค่า cost ครับผมอันนี้คือ full team สำหรับสีเหลืองนะ ต่อมาครับผมนะตัวละครที่สามารถแทนได้ก็แน่นอนครับผมซุคุโยะกับตัวของฮารุกะนะครับผมนะทำหน้าที่แท้ง แล้วก็พอทำหน้าที่แท้งเสร็จปุ๊บเนี่ย damage ครับผมก็จะโยนไปกับตัวของยุสึทีในส่วนของทีมที่ 2 แล้วก็มีตัวของเซรินะนะครับผมนะคริสต์มาสครับผมทำหน้าที่ในเรื่องของการทำ cri damage ให้แรงขึ้น ก็เหมาะมากครับผมเอามาเล่นคู่กับตัวของน้องยุสึนะครับเพราะว่ารอบนี้เราเจอกันในเมืองยุสึ damage ถือว่าดีแน่นอนนะและก็จบท้ายให้ตัวของลูโฮครับผมนะเร่งค่า cost และก็เพิ่ม attack ให้กับปาร์ตี้ในเวลาเดียวกันนะครับตัวละครที่สามารถแทนในส่วนของ special ก็จะมีตัวของฟูกะและก็โคทามะนะเอามาเพิ่มได้ดี แน่นอนครับผมว่าฮิตทีมนี้ก็มีปัญหาในส่วนของการเจอกลางโล่ ถ้าเกิดกลางโล่เนี่ย phase 2เนี่ยก็อาจจะเรียกว่าถอยกลับบ้านได้เลยนะครับนะ แต่ทันนี้ทั้งนั้นครับผมนะสุดท้ายนะครับผมนะก็จะมีในส่วนของทีมที่ 3 ทีมที่3เนี่ยจะมีมากินะครับผมนะมากิมิยูแล้วก็เนรุอยู่ ใครที่หมดปัญหาครับผมเนรุเนี่ยมีประโยชน์มากในเรื่องของการยิงโล่แตกนะ ถ้าเกิดใครที่เจอไคเทเจอร์กลางโล่เนี่ยสามารถเอาเนรุสาดทีเดียวคือจบได้เลยนะครับหรือจะเอาอายาเนะนะครับผมซัมเมอร์นะเอามาไล่ยิงอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ แต่จริงนะต้องบอกว่าแค่ทีมแรกเนี่ยหลายๆคนน่าจะมีมิกะกันอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยมิกะก็เรียกว่าแทนตำแหน่งได้ค่อนข้างถือว่าโอเคเลยแหละ เอาละครับผมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของทีมสุดท้ายครับผมก็คือทีมสีแดงนะทีมสีแดงเนี่ยก็จะมีหลักๆครับผมนะก็คือตัวของอารุครับผมเป็น key หลักเลยในเรื่องของการทำ damage นะครับแล้วก็แท้งครับผมนะก็โยนหน้าที่เป็นตัวของเชโนไปเรียบร้อยครับผมนะเพราะเนื่องจากว่าเชโนเนี่ยก็เป็นตัวละครเกราะแดงซึ่งก็ถือว่าทน damage ให้กับไคเทเจอร์ได้ดีบวกกับสีแดงเนี่ย damage ของตัวอารุก็ค่อนข้างจะถือว่าโกงอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับนะดังนั้นยิ่งมีตัวของอักโกะกับฮิมาริ buff ให้กับอารุด้วยเนี่ย damage ของตัวอารุก็โหดแน่นอนนะครับนะ แล้วก็ถัดมานะครับในส่วนของตัวเคลียร์เกาะนะครับผมนะก็จะมีตัวของโทกิบันนี่นะครับผมนะเป็นตัวละครที่สามารถเคลียร์เกาะได้ไวมาก skill ก็ไวนะครับนะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวละครที่สามารถทดแทนกันได้บ้างนะครับนะแน่นอนว่าถ้าเกิดเราไม่มีนะครับผมนะแท้งอย่างเช่นเชลโน่เนี่ยก็สามารถใช้ตัวของซุคุโยะหรือฮารุกะแทนได้อีกเช่นเดิม damage ครับผมใครไม่มีตัวของอารุก็ใช้ตัวของมุสุกินะครับผมนะเอามาแทนได้นะ ส่วนตัวเคลียร์เกาะนะครับผมนะใครไม่มีโทกิบันนี่ก็ใช้ชิโรโกะธรรมดาอันนี้ก็เคลียร์ได้เช่นเดียวกันและก็แน่นอนครับผม special สีแดงนะครับผมนะก็คือตัวของนากิสะโคทามะตอบโจทย์ตัวส่วนนี้ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ทีมสุดท้ายนะครับผมนะรอบนี้เราเจอกันในเมืองนะครับผมนะโนโนมิซัมเมอร์เนี่ยก็สามารถเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ดีตามไปด้วยแล้วก็ยังมีฮิตที่เยอะมากครับนะถ้าเกิดใครจะเจอยิงเกาะหรือกลางเกาะมานะครับผมนะเราก็สามารถใช้ตัวของโนโนมิครับผมยิงเคลียร์ตรงส่วนนี้ได้นะครับและก็สุดท้ายครับผมก็คือโทกิกับตัวของ อิซึมินะครับนะก็เป็นตัวละครที่เอามายิงต่อได้เรื่อยๆครับและก็สุดท้ายก็คือจบในส่วนของตัวฮิบิกิกับยุสึนะครับผมอันนี้ก็เลือกเอาตามใจชอบเลยครับในส่วนของแนะนำทีมตี raid boss แกรน raid boss นะครับผมนะไคเดนเจอร์แต่ละสีแต่ละสีนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมชอบการนำเสนอแนะนำทีมตี raid boss แบบใหม่ของผมหรือเปล่าหากชอบหรือมีไม่ชอบตรงส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์ติมาได้เลยนะครับทางเราจะใช้ข้อมูลตรงส่วนนี้ในการพัฒนาช่องเราให้มากขึ้นกว่าเดิมวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ